ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม Mor-Downzero นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกระสุน THAIARMS นะครับ ที่จะผลิตขึ้นใหม่นะครับ เก้า มม นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เกรนหัว CMJ นะครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่ได้ทดสอบไปนะครับ เทียบกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกรนนะครับ ก็ได้ทดสอบถึงความนิ่มนิ่มนวลในการยิง recoil ควันอะไรต่างๆ ใน part หนึ่งเราก็ได้พูดกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ใน part สองนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงกระสุน THAIARMS หนึ่งร้อยสามสิบ เกรนตัวนี้นะครับว่ามันมีคุณลักษณะเฉพาะอย่างไร แล้วก็จากการทดสอบยิงกับปืนในที่ใช้แข่งขันกันทั้ง IDPA และ ไอ พี เอส ซี เนี่ยผลการทดสอบไอ้ chrono นะครับหรือวัดความเร็วของกระสุนเนี่ยมันมีผ่าน chrono factor เอ่อผ่าน power factor ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือเปล่านะครับ ก็จะ ในในใน part สองนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกระสุนนะครับ เก้า มม นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เกรน CMJ นะครับคำว่า CMJ เนี่ยนะครับผมก็หาข้อมูลมากับจากทางบริษัทนะครับว่า CMJ เนี่ยมันย่อมาจากอะไรนะครับ CMJ เนี่ยย่อมาจาก Complete Metal Jacket นะครับ มีแปลความหมายง่ายๆว่าเป็นกระสุนที่หุ้มด้วยทองแดงนะครับ บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหัวนะครับ ถามว่ามันดียังไงนะครับ มันดีตรงที่ว่าเมื่อขณะที่เรายิงในพื้นที่ปิดที่ระบบระบายอากาศไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับ จะเกิดประเด็นว่า มันจะเป็นทองแดงล้วนที่เมื่อมีการเสียดสีกับในลำกล้องเกิดความร้อนเนี้ยนะครับ จะไม่เกิด ไม่มีสารที่เป็นอันตรายที่ออกมาจาก ควันนะครับ หรือ ไม่มี เนื่องจากว่ามีการหุ้มด้วยทองแดงบริสุทธิ์ทั้งหัว เพราะฉะนั้น แต่หากเป็นกระสุนที่เป็น FMJ นะครับ หรือ Full Metal Jacket เนี่ย มันยังมีส่วนผสมของ ทองแดงเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีส่วนผสมของสังกะสีเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง พอมันไม่ได้หุ้มด้วยทองแดงทั้งหัวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีสารที่เป็นอันตรายเจือปนมาด้วยนะครับบ้างนะครับ เพราะนั้นข้อดีของ CMJ ก็คือว่า เป็นกระสุนที่เคลือบด้วยทองแดงบริสุทธิ์นะครับ ทั้งหัวนะครับ อันนี้คือข้อดีของมัน หากจำเป็นที่ต้องใช้ยิงในพื้นที่ปิดนะครับ ที่ระบบระบายอากาศไม่ดีนะครับ ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคคร่าวๆนะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้ในส่วนเชิงเทคนิคมากเท่าไหร่นะครับ ก็ไปถามข้อมูลมาเพื่อที่จะอธิบายให้ให้นักกีฬาได้ได้ได้รู้ข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เกรน CMJ เนี่ยสามารถยิงในปืน ในหลายๆประเภทแล้วสามารถผ่าน power factor หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมทดสอบมาแล้วนะครับ สี่ ยี่ห้อด้วยกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ทดสอบกับปืนนะครับ ซี แซด เอส พี ศูนย์หนึ่ง Shadow นะครับ ซึ่งสามารถใช้ยิงได้ทั้งระบบ IDPA และ ไอ พี เอส ซี นะครับ ได้ความเร็วเฉลี่ยที่ผมยิง ห้า นัดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดจุดสอง นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดจุดสอง นะครับ power factor อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าสาม นะครับ เพราะนั้นยิงจาก ซี แซด Shadow หนึ่ง นะครับ ผ่านแน่นอนนะครับ ผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แน่นอนนะครับ ยี่ห้อที่สองครับ ยิงกับปืน Glock สิบเก้า นะครับ Glock สิบเก้า นี่เราใช้ยิงใน ดิวิชั่นปืน ซี ซี พี ของ IDPA นะครับ วัดความเร็ว factor ได้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดห้า ฟุตต่อวินาทีนะครับ power factor นะครับ คิดออกมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง นะครับ ก็ผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เช่นกันนะครับ เพราะนั้น ใน หนึ่งร้อยสามสิบ เกรน CMJ สามารถยิงกับปืน Glock สิบเก้า ในการแข่งขัน Division ซี ซี พี ได้นะครับ อันที่สามครับ ยิงกับปืน Glock ยี่สิบหก ครับ Glock ยี่สิบหก เราจะใช้ใน Division Buck ของ IDPA นะครับ วัดความเร็วได้เฉลี่ยนะครับ ยิง ห้า นัดก็คือ เก้าร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า ฟุตต่อวินาทีนะครับ Power Factor นะครับ ทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่แปด ผ่านไหมครับ ผ่านครับ แต่ผ่านแบบเฉียดฉิวนะครับ ซึ่งเวลาในการช่วงเวลาที่ผมทดสอบเนี่ย ทดสอบอยู่เวลาประมาณสัก สี่ห้า โมงเย็นนะครับ ช่วงนั้นก็อยู่ในร่มนะครับ แดดร่มนะครับ ไม่ไม่ไม่จ้ามากความร้อนเอ่อ เอ่อไม่สูงมากนะครับ ก็ถือว่าผ่านแบบฉิวเฉียดนะครับ ในการยิงกับปืนก๊อก ยี่สิบหก นะครับสำหรับตระกูลบัคนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือปืน ซิก พี สามหกห้า นะครับ Sig Sauer พี สามหกห้า คือเป็นตระกูลปืน พกซ่อนนะครับ ก็เป็นบัคเช่นกันนะครับลำกล้องประมาณสัก สาม นิ้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ความเร็วที่วัดได้เฉลี่ยครับ เก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง นะครับ กับการยิงจำนวน ห้า นัด Power Factor นะครับ คิดคำนวณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ดห้าหก นะครับ ถามว่าผ่านไหมครับ ไม่ผ่านนะครับสำหรับกรณีถ้านำใช้นำกระสุนตัวนี้นะครับ ไปใช้ยิงกับ Division ปืน Sig Sauer พี สามสองห้า นะครับ ใช้ยี่ห้อนี้ ไม่ผ่าน Power Factor นะครับ ถามว่าแล้วเราจะทำยังไง ก็ถามว่าหากเรายิงแล้วไม่ผ่านเราก็อาจจะไปใช้กระสุน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกรนนะครับ ตัวหัวตะกั่วนะครับ หรือ CMJ ก็ได้นะครับ ตัวนั้นจะมีความเร็วที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่หาก โดยภาพรวมแล้วกระสุนที่จะผลิตมาใหม่นะครับ ซึ่งจะออกมาประมาณสักปลายมีนานะครับ เตรียมตัวกันได้เลยปลายมีนาครับ นะครับ กล่องอาจจะไม่ใช่สีนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่สีนี้ อาจจะเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ สวยงามนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เกรน CMJ นะครับ จะผลิตมานะครับ ช่วงเดือนปลายมีนาคมนะครับ ในคนที่ยิงนะครับ จะผลิตออกมาสำหรับนักกีฬา ไอ พี เอส ซี และ IDPA นะครับ ที่ยิงใน Division ปืนหลักนะครับ ก็คือ Production Optic นะครับ Production นะครับ ถ้าเป็น IDPA ก็คือนะครับ อี เอส พี นะครับ เอส เอส พี ซี ซี พี นะครับ แล้วก็ อะไรครับ ซี โอ นะครับ Carry Optic นะครับตระกูล เก้า มม ที่ยิงกันนะครับ เราสามารถเอาตัวนี้ครับเป็นทางเลือกที่ใช้ในการแข่งขันได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับนักกีฬาที่เห็นว่าอยากจะลองทดสอบดูนะครับ จาก part หนึ่งเราก็ทดสอบไปแล้วว่ายิงได้นิ่มนวลกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วกลุ่มกระสุนนะครับ จากเดือนที่ผมยิงเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ผมว่าแม่นแล้ว นะครับ กลุ่มใกล้มาก อย่างที่ทดสอบใน part ที่แล้วใกล้แบบเบียดกันมาก แต่ตัวเนี้ยร้อยรูนะครับร้อยรู ไปลองกันดูนะครับ บางครั้งไม่อยากให้เชื่อต้องซื้อมาลองก่อนสักกล่องหนึ่งนะครับ จะรู้ว่ามันแม่นแล้วก็นุ่มนวลจริงๆนะครับ ก็คือว่าถ้าถ้ามันไม่ดีผมก็ไม่กล้ามาพูดนะมันเสียชื่อนะครับ ก็ไปลองดูกันก่อนครับ ว่ามัน match กับปืนของเราไหม ถ้าไม่ match ก็ค่อยกลับมาใช้ในแบบเดิมของเรานะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ จำไว้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เกรน CMJ THAIARMS นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ